แน่นมากก็หัวชนกันน่ะนอนหัวชนกันเลย บางทีก็ขโมยกันขโมยกันนะผ้าถุงเนี่ยขโมยกัน ขันเขินนี่วางเผลอไม่ได้ขโมยกันหมดสบู่สบู่ มันสกปรกมากอะลูกบางทีโยนไอ้ของที่เรามีรอบเดือน
คือเราก็อยากทำในแง่การจัดการเนี่ยคือถ้าพูดกันตามตรง เราพยายามทำให้เขามีชีวิตอยู่รอดได้แบบ พยายามให้เขาอยู่ได้แบบปานกลางก่อนนะพูดงั้นเถอะเพื่อเพื่อที่จะลดปัญหาการจัดการของเรา
อย่างเสื้อผ้า เข็ดจริงๆคราวหน้าไม่รับแล้วเสื้อผ้า
เสื้อผ้าเป็นปัญหาที่จัดการยากอย่างหนึ่งเพราะว่าเราไม่สามารถ bundle ให้เป็นห้าชุดแล้วแจกให้เขาแล้วเขาก็พอใจ เสื้อผ้ามีความแตกต่างเขาอยากได้สิ่งที่เขาอยากได้ ไซส์สีรูปยี่ห้อโหมี factor เยอะแยะ
จะเห็นเหมือนแบบเสื้อผ้าทิ้งในห้องน้ำทุกวันเพราะเขาจะใช้แค่วันเดียวแล้วก็ทิ้งวันเดียวทิ้งมาเอาใหม่คือสบายมากคือแบบอยู่กินใช้เอาของแบบมีขนมให้น้ำให้ตลอดเวลา
อยากให้แบบให้ผู้พักพิงอะครับมีส่วนร่วมใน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 ศูนย์พักพิง คือแบบว่าอย่าแบบให้เหมือนอยู่เฉยๆอะไรเงี้ยคือให้เขาแบบทำทำอะไรในสิ่งที่เขาสามารถทำได้หรืออะไรเงี้ยต่อเนื่อง
ในสถานการณ์คับขัน ผู้บริหารศูนย์อพยพมีความสามารถในการบริหารจัดการที่จำกัด แต่ผู้อพยพก็ยังต้องดำเนินชีวิตให้เหมือนกับกิจวัตรประจำวันของพวกเขา สิ่งเหล่านี้เป็นที่มาของช่องว่างในการบริหารจัดการที่ไม่สามารถเติมเต็มได้ และปัญหานี้สามารถลดได้ด้วยคู่มือการจัดตั้งศูนย์อพยพ คู่มือเล่มนี้ศึกษาจากการสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญ อาสาสมัคร รวมทั้งผู้อพยพ และคู่มือการจัดตั้งศูนย์อพยพในต่างประเทศ ครอบคลุมเนื้อหาการเตรียมการก่อนเปิดศูนย์อพยพ การจัดการศูนย์อพยพ และการดำเนินการปิดศูนย์อพยพ โดยมีเนื้อหาที่เอื้อต่อการนำไปปฏิบัติจริง และใช้งานง่าย เรียกว่า Activity Based นอกจากนี้ยังมีรูปแบบการนำเสนอข้อมูลผ่านการตั้งคำถามที่ผู้บริหารศูนย์อพยพจะต้องเจอในทุกสถานการณ์ และมีคำตอบโดยละเอียด และสิ่งสุดท้ายสำหรับคู่มือการจัดตั้งศูนย์อพยพ คือสามารถปรับใช้ได้ในทุกสถานการณ์คับขัน